ใหม่ชัยชนะอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น และท่านนายอำเภอและท่านนายอำเภอบางกรวย ได้เดินทางไปมอบน้ำจิตน้ำใจให้กับอำเภอบางกรวยในวันนี้ครับกราบเรียนเชิญครับขอเสียงปรบมือครับ พระอาจารย์และท่านนายอำเภอบางกรวยได้เดินทางไปมอบให้กับ ท่านรองธีรพัฒน์พัฒนา สมุทรปราการอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้ กระผมในนามของเหล่ากาชาดจังหวัดนะครับ
ในนามของเรา Samutprakan นะคะ พี่น้องผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนี้ ท่านพระอาจารย์ ทางวัดแล้วก็ผู้ที่ได้เจ้าที่นำส่งให้นะคะขอขอบพระคุณค่ะ
ต่อไปจะกระจายอย่างไรนะครับ ขอบพระคุณอีกครั้งครับ
เอาของลุงก่อน
ขอดูขอดูสะเดาสักถุงหน่อยดิ
นี่ต้องดึงอย่างงี้
ผมว่าดึงอย่างง่ายๆกว่า
ไหน
คว่ำมือดึงยากข้ามมือ
ดึงหรือเปล่า
ผมน้ำหนักเยอะกว่าคุณอีก
คว่ำมือ
ผมยังดึงได้เลย
ทุกวันนี้ผมดึงแค่สามทีอยู่เลย
อ้าวป้านเอ้ยป้านถือไว้เดี๋ยวอันนี้ พอตอนยืนถ่ายรูปเสร็จ